คือเราอยากกินยังไง ปาก็จะทำแบบนั้นให้คนทาน เหมือนแบบเราทำให้พ่อแม่กินยังไง เราก็จะทำให้ลูกค้าแบบนั้นค่ะ ก็คือแบบซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง แล้วก็ทุกอย่างใช้ใจทำค่ะ เพราะปาเชื่อว่าถ้าเกิดใช้ใจทำอ่ะ ทุกอย่างมันจะออกมาดี สวัสดีค่ะ ชื่อปลานะคะณัฐนนท์กรประเสริฐกิตติค่ะ ก็เป็นเจ้าของร้านเค้กแบรนด์ Plaavy Dessert Café ค่ะ คือเริ่มแรกที่มีชื่อคาเฟ่อะเริ่มแรกคือปาเปิดเป็นร้านกาแฟ แล้วก็เป็นเค้กชิ้นเล็กค่ะ แล้วอันนั้นก็คือไม่ประสบความสำเร็จก็เลยปิดหน้าร้าน แล้วตอนนี้คือมาทำเป็นเค้กปอนออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหน้าร้านค่ะ ก็เริ่มจากเรียนจบ เป็นคนชอบทำขนมอยู่แล้ว แล้วพอพอเรียนจบแล้ว ก็เลยไปเรียนตามที่แบบที่ตัวเองชอบ ก็คือไปเรียนทำขนมจริงจังที่กอร์ดองเบอร์ค่ะ แล้วพอจบมาก็เอามาปรับสูตรคิดแบบให้มันแบบเป็นแบบน่ารักน่ารักที่จะมาให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือขายไม่ได้ค่ะ เค้กนี่คัดทิ้งแบบเยอะมาก แล้วเราเปิดหลายสาขาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราเป็นคนทำเค้กเองด้วย ก็เลยแบบเหมือนดูแลไม่ทั่วถึงด้วย เรายอดขายก็ไม่ได้ ก็เลย ยื้ออยู่สองปี แล้วก็ปิด ปิดตัวไปเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะ คิดว่าแบบจะไม่ทำเค้กแล้ว คือแบบเฟล ก็คือแบบปิดร้านเลย แต่ว่าด้วยความว่าเรายังห่วงอุปกรณ์ทำขนมเนาะ ก็เลยแบบยังมีครัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็แบบเฟลไม่ไม่แตะทำขนมเลย แบบหกเดือนคือไม่ทำเลย แล้วแบบพอกลับมาแล้วก็เออมาทำเล่นๆก็ได้ ถ้าแบบเราถ่ายรูปเค้กแล้วลงเพจลงอะไร ถ้ามีลูกค้าออเดอร์อ่ะ เราก็จะทำตามออเดอร์ ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้ เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มาทำเค้กปอนด์แล้วก็เป็นร้านออนไลน์ค่ะ ไอเดียปาจะมาเกิดจากไปเที่ยวอย่างเงี้ยเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามา adapt ทำเป็นเค้กทำเป็นอะไรแล้วก็เหมือนดูเทรนด์ตอนนี้ว่าเออลูกค้าชอบอะไรอย่างมีช่วงหนึ่งคนชอบผีเสื้อ
อ่า
อาปาก็จะมาเป็นโจทย์ในการดีไซน์ว่าเอ้ยเค้กผีเสื้อมันทำอะไรได้บ้างหรือปาไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวอะไรก็จะเอามา adapt ทำเป็นเค้กน้ำตกก็คือดูจากสิ่งรอบตัว ค่ะเอ่อต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ร้านค่ะเค้กก็คือจะแบ่งเป็นหลายหมวดเนาะก็จะมีแบบแบบที่สวยงามที่เป็นแบบมีปักลูกโป่งตุ๊กตาแล้วก็จะเป็นแบบเค้กเสมือนจริงที่เป็นแบบเค้กอาหาร
อ่า
แล้วก็เป็นเค้กแนวธรรมชาติที่เป็นเค้กสวนขวดในแต่ละหมวดอะค่ะมันก็จะมีตัวที่แบบขายดีของเขาในแต่ละหมวดอย่างนี้ค่ะก็คือในกล่องหรือว่าในภาชนะนะคะตรงส่วนข้างล่างค่ะก็จะเป็นเค้กก็คือเลือกรสได้เลย
อ่า
ช็อกโกแลตวานิลาหรืออะไรแบบนี้ก็คือเป็น layer cake
อืม
แต่ว่าตรงข้างบนส่วนที่เป็นแบบของตกแต่งอะค่ะจะเป็นวุ้นกะทิ
แล้วเราทำอันเนี้ยมานานหรือยังคะเป็นเค้กข้าวกล่อง
อันนี้เพิ่งใหม่ล่าสุดเพิ่งลงไม่ถึงอาทิตย์เองค่ะใช่เพราะก่อนหน้านี้จะเป็นปอนด์ใหญ่ๆค่ะ
อ๋อ ผลตอบรับ อืม ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเค้กข้าวกล่อง
อันนี้เพิ่งลงขายก็ขายดีค่ะตัวผัดกะเพรานี่คือขายดีมากผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ คือเราอยากกินยังไง ปาก็จะทำแบบนั้นให้คนทานเหมือนแบบเราทำให้พ่อแม่กินยังไงเราก็จะทำให้ลูกค้าแบบนั้นค่ะก็คือแบบซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองแล้วก็ทุกอย่างใช้ใจทำค่ะเพราะปาเชื่อว่าถ้าเกิดใช้ใจทำอ่ะทุกอย่างมันจะออกมาดี จุดเด่นเลยก็คือหนึ่งคือเราไม่มีใส่สารกันเสีย ไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็วัตถุดิบก็พรีเมียมทุกอย่างแล้วก็เค้กที่ร้านจะหวานน้อยค่ะ แต่เข้มข้นนะ
อืม
โชคดีตรงที่ว่าปาเริ่มออนไลน์มานานมากแล้วก่อนโควิดจะมา
ค่ะ
เราก็เลยเหมือนมีฐานลูกค้าที่เป็นออนไลน์อยู่แล้วแล้วตอนที่ล็อกดาวน์อะค่ะเราไม่มีหน้าร้านปาก็ไม่ได้ต้องปิดหน้าร้านแต่ก็มีกระทบบ้างนิดหน่อยแบบ ผับปิดพวกที่ก็จะมี birthday cake ไปแบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเสียยอดขายอะตรงนั้นไปแต่ก็คือไม่ถือว่าไม่ได้กระทบมากค่ะ
ปีที่ผ่านมาร้านเบเกอรี่มัน มันเยอะมาก
ใช่ยิ่งช่วงโควิด
อ่า
คือเยอะมากเปิดเต็ม
ใช่
ไอ จี เลยอย่างตอนปาเริ่มแรกๆอ่ะไม่มีเลยคือน้อยมากแต่ตอนนั้นก็คือจะลำบากตรงที่เออใช่คู่แข่งเราไม่เยอะแต่มันลำบากตรงที่
อ่าอ่า อืมอืม
เราต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าด้วยความว่าลูกค้าเขายังชินกับการที่ไปเลือกเค้กหน้าตู้
อ่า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 
แต่เราไม่มีไม่มีหน้าตู้ให้เลือกแล้วก็
ค่ะ
Delivery ยังไม่ยังไม่บูมเหมือนตอนนี้เขาก็จะคิดว่าโอนเงินมา
จะโดนโกง
เราจะได้ของไหมหรือเค้กอะมันจะเหมือนในรูปที่เราลงหรือเปล่าคือคำถามจะเยอะมากตอนนั้นก็จะเป็นอุปสรรคค่ะแบบเหมือนเราก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าว่าเรามีตัวตนจริงๆนะแล้วสินค้าที่เราลงอะคือเราถ่ายรูปมาจากเค้กจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะก็คือต้องใช้เวลานิดนึงพอมีลูกค้าเริ่มรีวิวกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยความน่าเชื่อถือมันก็แบบเพิ่มขึ้นแต่แรกๆก็ลำบากค่ะ คือคงคุณภาพสินค้าและการบริการที่ดีค่ะก็คือเหมือนปาจะมีแอดมินก็จะ train แอดมินขึ้นมาว่าเหมือนลูกค้าต้องการอะไรถ้าเกิดเราจัดหาให้ได้ทำให้ได้อะคือเราพร้อมจะ service ค่ะแล้วก็มีลูกค้าประจำก็จะมีของของแถมแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้ตลอด เริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะเหมือนเราทำแบบในครัวอย่าคิดว่าเราจะทำเค้กเพราะเป็นธุรกิจให้คิดก่อนว่าฉันน่าอยากทำเค้กเพราะว่าฉันรักที่จะทำเค้กให้คนที่บ้านชิมก่อนก็ได้คอมเมนต์ก่อนก็ได้เริ่มจากเล็กๆค่อยๆโพสต์ค่อยๆลองขายดูค่ะ ค่อยๆทำค่ะ